สวัสดีค่ะ เจนะคะ ตอนนี้เจอยู่ที่ Energy Health Spa Plus ค่ะ วันนี้มาขัดผิวทำสปาผิวนะคะ บำรุงผิวให้ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าเจไปทะเลมาแล้วผิวหมองคล้ำมากเลยนะคะ โดนแดดโอ้โหแรงมาก ก็จะมาบำรุงผิวที่นี่นะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความเนียนนุ่มแล้วก็กระจ่างใสขึ้นค่ะ ซึ่งตัวที่เจทำวันนี้นะคะก็คือ Rice Milk Scrub ค่ะ เป็นการสครับผิวด้วยสารสกัดจากจมูกข้าว ที่มีทั้งวิตามิน E มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สารชะลอความชรา แถมยังมีโอเมก้า หก แล้วก็เซรามายด้วยนะคะ สามารถป้องกันการสูญเสียน้ำออกจากผิว ลดเลือนจุดด่างดำที่ผิว ผิวที่หมองคล้ำก็จะดูกระจ่างใส แล้วก็ดูนุ่มชุ่มชื้นเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ยังมีความยืดหยุ่น แล้วก็ดูมีน้ำมีนวลด้วย แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะมาทำสปาผิว แล้วก็มาผ่อนคลายแบบนี้นะคะ สามารถมาได้ที่ Energy Health Spa Plus มีด้วยกัน สาม สาขาค่ะ